เรือทั้งสองลำมันเป็นระยะอันตรายจ้า
จะจะจะสิงห์สาครนาคมาไว้จากอุบลราชธานีส่วนเจ้าแม่ประดู่ทองรู้รู้กันแล้วตอนนี้อาจจะมา เฮ้นาวานะครับนาคนาวากับเจ้าแม่ประดู่ทอง
มาดูทางฝั่ง นะครับสปปนะครับทั้งหมดครับ สำหรับสิงห์สาครนาคนาวาฝั่งรถน้ำแดงประเทศไทย
นี่แล้ว
นิ่งแล้วยังไม่ได้ลงพาย
นะเสร็จจากคู่นี้เอกชัยนาวาเจ้าแม่บัวลอย
ทำหน้าที่ต่อเลยนะครับ
พรพระสู่ให้พบปลากระชังนะครับ
รอ standby นะครับ
ประจำการที่ต้นทุนเลยครับ
โอ้ โอ้ มาแล้วพี่น้องจากออกมาแล้วครับตอนนี้บอกว่าเรือทหารใส่กับเรือชาวบ้านเรือชาวบ้านจะคุยกับใครเรือชาวบ้านจะคุยกับใครในน้ำว่าสิงห์สาครนาคนาวาครับแต่ดูร่องน้ำของฝั่งทางนี้ฝั่งทางนี้ฝั่งประเทศไทยครับในน้ำว่าสิงห์สาครนาคนาวาใส่กับเรือเจ้าแม่ประดู่ทองดูฝั่งกระโดดต่างคนต่างคนต่างคนต่างมีบอกว่าระยะนี้อันตรายเรือทั้งสองลำมันเป็นระยะอันตรายจ้า
จะจะจะสิงห์สาครนาคมาไว้จากอุบลราชธานีส่วนเจ้าแม่ประดู่ทองรู้รู้กันแล้วตอนนี้อาจจะมายาวๆอยากจะมายาวๆดูแล้วดูแล้วเจ้าแม่ประดู่เขาบอกว่าน้ำหนักจะดีกว่าเล็กน้อยถึงปานกลางส่วนสิงห์สาครอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาผ่านนะมาจังถึงครึ่งสนามแต่แต่เขาบอกว่ากลับมาที่คู่คู่ดูนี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 ่เอาเอาเอาแล้วตอนนี้เจ้าแม่ประดู่ทองเริ่มจะหนีแล้วจ้า
เอาละว่าเรือดีชลบุรีในนามเรือเจ้าแม่ประดู่ทองดอนผู้กองก็อาจจะลงผ่านที่ไหนบอกว่านำเรือมาสนามนี้เต็มแจ๊เต็มจ๋าเช่นเดียวกันครับเจ้าแม่ประดู่ทองเปิดไปภายแรงเส้นหนีตามมาด้วยสิงห์สาครอุบลราชธานีก็บอกว่าเรือดาวไปจากโซนใต้ก็เปิดไปภายแรงจะตามเจ้าแม่ประดู่ทองมาเลยจ้า
ในเมื่อตอนนี้นะครับของสิงห์สาครนะครับผู้เราอุบลบอกว่าเป็นห้องหลายพายขยับขยับเริ่มจี้ขึ้นมาเริ่มจี้ขึ้นมาส่วนอีกลำหนึ่งในน้ำของเจ้าแม่ประดู่ทองจากกองทัพเรือเริ่มหนีหนีเตลิดเปิดเปิงไปไหนแล้วอาจารย์เอ้ย
บอกว่านี้ตะเลิดเปิดเปิงไปหลายนะครับพองามน้ำเงินเจ้าแม่ประดู่ทองทหารทหารพอครับสิงห์สาครนาคนาวาจะนอกจากทางอุบลราชธานีแต่ตอนนี้บอกมาสู่แหงทหารบ่ได้เด้อสู่แหงทหารบ่ได้เด้อเพราะว่าท่านเบอร์หนึ่งสองสามของประเทศและแล้ว เจ้าแม่ประดู่ทองก็จูงแขนสิงห์สาครนาคนาวาไหลเข้าเราเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับตัดสินให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้เป็นเรือในร่องน้ำน้ำเงิน
นามของเรือ
เจ้าแม่ประดู่ทอง